<laughs> อ่ะโอเค วันนี้เอามาอัดวิดีโอครับ ตอนนี้ผมใช้ไมค์เจ้าตัว Comica นะครับ เป็นตัว ซี วี เอ็ม วี สาม เป็นไมค์ shotgun นะครับ ที่รับเสียงทางตรง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสายที่ใช้งานกับเจ้าตัวไมค์ตัวนี้เนี่ย ซึ่งแต่ละสายแต่ละเส้นเนี่ยมันก็จะมีถูกไปยันแพง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าสายถูกสายแพงเสียงที่ได้มันแตกต่างกันไหม ผมคงจะเปรียบเทียบให้ดูไม่ได้ว่าเสียงเป็นยังไง แต่ว่าทุกคนตัดสินได้จากเสียงที่ได้รับเป็นยังไงถูกใจเส้นไหน เปรียบเทียบกันดูนะครับ แต่ตอนเนี้ยผมต้องเอาตัว ไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะขนแมวแล้วกันเนาะ มา มาทำให้มันฟูๆสักหน่อยก่อน เพราะว่า เราจะไปอัด เราจะไปอัดกลางแจ้งนะครับ เพราะว่ากลางแจ้งเนี่ยมันมีลม อย่างตอนเนี้ยผมไม่ได้ใส่ตัว ขนแมวตัวเนี้ย เสียงที่ได้มันก็จะอย่างที่ได้ยินกันนะครับ แต่เดี๋ยวเราทำความสะอาดปุ๊บทำให้มันฟูๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราสวมใส่เข้าไป แล้วเรามาดูกันว่าเสียงที่ได้จากสาย XLR to สามจุดห้า ที่มีราคาถูกและแพงเสียงที่ได้แตกต่างกันขนาดไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกัน ผมทำให้มันฟูๆก่อน อ่ะเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ย้ายขอย้ายพื้นที่นิดนึงนะครับ ตอนนี้ system ยังเป็น system เดิมอยู่นะครับ ไมค์ Comica เหมือนเดิม สายก็สายที่ติดมากับตัว ไมค์ ที่แถมมานะในกล่อง แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปลี่ยนตัว สายกัน เริ่มจากสายที่เป็นสายถูกก่อนนะครับ อันนี้คือสายถูกที่มากับไมค์ราคาไม่ถึงพันรีวิวขวาบน แล้วก็เป็นสายของตัว JJC นะครับที่เป็น XLR to สามจุดห้า นะครับ สายที่ผมเกริ่นมานะตอนนี้ที่สองเส้น อันนี้คือเสียง system ปกตินะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเสียงที่ได้เป็นยังไง ไปเราไปแตะนิดนึงครับ เดี๋ยวย้ายพื้นที่ดีกว่า ตรงนี้บรรยากาศเสียงไม่น่าจะ test ได้นะครับ โอเค โอเคนะครับ ก็ย้ายที่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เสียงที่ได้เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แต่ส่วนของเรื่องเสียงที่ตามมาเนี่ยก็อาจจะมีเสียงอยู่บ้าง แล้วก็มีลมผิวๆเหมือนกันครับก็ดูตามใบกล้วยเอาครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน system เริ่มจากสายที่ถูกที่สุดก่อน นั่นก็คือสายที่แถมมากับเจ้าตัว ไมค์ราคาไม่ถึงพันตัวนี้นะครับ ซึ่งยาวเหมือนกัน มาเดี๋ยวเราเปลี่ยนกันดูครับ ว่าเสียงที่ได้จากเจ้าตัวสายตัวนี้เมื่อต่อกับ system เดิมก็คือไมค์เดิม กล้องเดิมแล้วเนี่ยเสียงที่ได้เป็นไงบ้างเรียบร้อยครับตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นสายสัญญาณที่เป็นเส้นที่ถูกที่สุดแล้วนะครับที่แถมมาแล้วก็ดูคุณภาพก็ปองแปงปองแปงก๊อกแกงก๊อกแกงนะครับแต่เรามาฟังเสียงกันดูว่าเสียงที่ได้เป็นยังไงนะครับอย่างที่ผมบอกไปครับว่าราคาถูกกับราคาแพงเสียงเป็นยังไงก็มา test ให้ดูนะครับผมเองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเสียงที่ได้เป็นยังไงผมจึงมาอัดแล้วก็มาลองฟังดูนะครับซึ่ง system ของผมนั้นก็จะเป็นตัว เอ เจ็ด ทู นะครับแล้วก็ไมค์ ซี วี เอ็ม วี สาม ครับแล้วก็สายสัญญาณก็เปลี่ยนไปตามที่ผมบอกไว้ขั้นต้นนะครับตอนนี้เป็นสัญญาณสายที่ถูกที่สุดลองมาดูกันว่าเสียงที่ได้เป็นยังไงครับเออตอนนี้เสียงเงียบเลยเนาะ แสดงว่าเมื่อกี้นี้อ้าวพอพูดปุ๊บมาปั๊บเลย โอเคเรียบร้อยครับอันนี้คือสายสัญญาณที่มีราคาที่ถูกที่สุด เดี๋ยวเราไปต่อกันด้วยสายสัญญาณของตัว JJC กันดูว่าสายสัญญาณของตัว JJC เนี่ยเสียงที่ได้เป็นยังไงตอนนี้ก็เป็นสายของ JJC แล้วนะครับไมค์ไมค์เดิมไม่รู้ว่าเสียงต่างกันไหมแต่เท่าที่บอกไปเมื่อกี้นะผมว่าเออสายมันหนานะแล้วก็ผมคิดว่าผมชอบแบบนี้มากกว่า จะได้ไม่ต้องอ้อมนะครับมันเป็นสายที่เห็นเลยอะแต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับใครชอบใครชอบมันใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้คลิปนี้มันคือการคลิป test เสียงของสายที่ถูกกลางแพงเนาะแล้วก็เรามาฟังกันดูเสียงที่ได้ก็อย่างที่เห็นแล้วนะครับส่วนเจ้าตัวไมค์บงไมค์บูมอะไรก็ปกติทั่วไปแล้วก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างเงียบแล้วด้วยพูดก็ปกตินะครับระยะยืนระยะเยินตอนนี้เริ่มไม่รู้แล้วจะพูดว่าอะไรแล้วนะครับ แต่ก็ลองฟังเสียงดูแล้วกันเนาะก็น่าจะประมาณนี้น่าจะพอทราบกันแล้วนะว่าเสียงที่ได้ เป็นยังไง แก้นิดนึงนะครับสายสัญญาณของเจ้าตัวเนี้ย ไม่ได้ละตัวนี้นะครับตัวของ comica V ซี วี เอ็ม ดี แอล xlr ตัวนี้เพราะว่านี่มันเป็นตัวผู้นะครับและสายที่ผมมีแล้วก็หรือสายที่ผมมีแล้วก็สายที่มันแถมมาหรือสายที่มันแถม สายที่ผมมีหรือสายที่มันแถมมาเนี่ยมันเป็นตัวเมียตัวผู้ซึ่งปลายของเจ้าตัวไมค์ก็คือตัวผู้เอาตัวเมียไปเสียบปุ๊บ คราวนี้ก็เหลือตัวผู้ซึ่งตัวนี้ตัวแปลง xlr เป็นตัวผู้แปลงเป็น สามจุดห้า มันเสียบกันไม่ได้ ตัวนี้อัดไม่ได้ จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ